ตลอดทุกวัน ถึงขั้นกลืนเลือดกลืนเนื้อร้องไห้น้ำตาไหล อยากจะทำชั่วแต่ต้องห้ามตัวเองไม่ทำอยากจะโกหกแต่ต้องห้ามให้ตัวเองไม่โกหกอยากจะยุยงอยากจะนินทาว่าร้ายเพราะเราเคยนินทาคนอื่นมาก่อนแต่ปัจจุบันต้องห้ามตัวเองไม่ให้นินทาว่าร้ายใคร จากเดิมเวลาเจอความทุกข์ต้องโทรไประบายกับเพื่อนกับฝูงกับพี่กับน้องแล้วก็เอาญาติโกโหตุกาตัวเองมานั่งนินทาเอาคนนู้นคนนี้มานั่งนินทาว่าร้ายไปนินทากับคนรอบตัวแต่ตัวเองต้องมานั่งก้ำกลืนฝืนทนอดทนอดกลั้นไม่การไม่นินทาใครทั้งที่คำนินทามันสนุกมากทั้งที่คำนินทาเรารู้สึกว่ามันช่วยผ่อนคลายชีวิตเราได้มากมันทำให้เราปลดเปลื้องความเครียดไปได้เยอะแต่มันเป็นโทษเป็นภัยเราเห็นโทษของการนินทายุยงชาวบ้านแตกกันมากเราจึงยุติการกระทำนั้น ขวนขวายอย่างถึงที่สุดในการจะเดินออกจากความเลวความชั่วนี้จนในที่สุดอาจารย์เดินออกจากมันได้ ฝึกฝนอบรมตัวเองจนทำความเพียรอย่างถึงที่สุดแล้วจนมันเกิดความเคยชินนอนเนื่องในสันดาน จนการกระทำทางกายวาจาใจของอาจารย์เปลี่ยนใหม่หมดชีวิตค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเลิกโทษคนอื่นกลับมาโทษตัวเอง โทษตัวเองผลจากการกระทำแต่ไม่นอนจมในความทุกข์ที่โทษตัวเองนั้น การโทษตัวเองของอาจารย์อาจารย์โทษตัวเองด่าตัวเองเสร็จแล้วลุกขึ้นเปลี่ยนตัวเองใหม่ไม่ใช่ไปนอนจมเศร้าสร้อยเหงาหงอยกับการที่ตัวเองทำผิดทำพลาดไม่พลาดใช่ไหมแก้ไขใหม่อย่ากลับไปทำเรื่องเดิมเพราะเรารู้แล้วว่าประสบการณ์มันมีว่าถ้าเราทำแบบนี้เราจะล้มเหลวแบบนี้เราจะพลาดแบบนี้เรามีประสบการณ์แล้วดังนั้นเราจะเริ่มต้นใหม่ใช้ชีวิตแบบใหม่เปลี่ยนแปลงการกระทำใหม่โดยยึดหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นเกณฑ์เอาหลังอิงหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ายึดตามหลักเกณฑ์แห่งหลักอริยสัจสี่เรียนรู้ทุกข์คืออะไรเรียนรู้ต้นเหตุของความทุกข์คืออะไรเรียนรู้การดับไปโดยไม่เหลือความทุกข์คืออะไรและเรียนรู้วิธีการดับไปโดยไม่เหลือความทุกข์คืออะไร เมื่อเราตัดใจตัวนี้ได้แล้วเริ่มต้นใช้มรรควิธีของพระพุทธเจ้าในการแก้ไขของตัวเองด้วยการทำศีลสมาธิปัญญาให้เต็มรอบทำอย่างถึงที่สุดทำอย่างอดทนอดกลั้นทำด้วยความแกล้วกล้าอาถรรพ์ในการเดินออกจากความชั่วความเลวนี้ แรกๆมันเหนื่อยมากแรกๆมันหนักมากแต่เมื่อทำไปจนเกิดความเคยชินทีนี้มันชินของมันเองมันไม่ถึงความต้องไม่ต้องพยายามอะไรอีกแล้วเพราะอะไรมันชินแล้วตื่นมาต้องตื่นแบบนี้ทุกวันต้องทำแบบนี้ทุกวันต้องกินข้าวด้วยการพิจารณาแบบนี้ทุกวันต้องพิจารณาเห็นโทษทุกอย่างในการใช้ชีวิตแบบนี้เป็นประจำทุกวันจนมันเกิดความเคยชินเหมือนเราตื่นมาทำงานทุกวันน่ะ ช่วงแรกๆแม้ไม่อยากจะตื่นแค่ไหนก็ตามแต่ต้องตื่นนะ ต้องตื่นเพราะเป็นความรับผิดชอบของเราวันหนึ่งก็ตื่นเป็นประจำทุกวันเช้าจะหลดเย็นทำงานเป็นประจำเป็นแพทเทิร์นทุกวันจนเกิดความเคยชินนอนเนื่องในสันดานชีวิตเราก็จะเจริญขึ้นได้ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตของเราคืออะไร กลับมาดูตัวเองแล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่เลิกดูคนอื่นการดูคนอื่นไม่ได้ทำให้เรามีความสุขแต่การดูตนเองแล้วแก้ไขตัวเองได้นั่นแหละวันนั้นจะทำให้ตัวเองมีความสุขได้ อาจารย์เลิกดูชาวบ้านแล้วกลับมาดูตนเองเมื่ออาจารย์กลับมาดูตนเองได้วันนั้นแหละถึงการมีความสุขในปัจจุบันขณะของตัวอาจารย์เอง วันนี้อาจารย์เลยกล้าบรรลือสีหนาทได้ว่าอาจารย์มีความสุขมากกว่ามีความทุกข์อย่างมากเพราะอะไรเพราะอาจารย์สำรวจตัวเองตลอดเวลาและกลับมาแก้ไขสันดานคือการกระทำของตัวเองตลอดเวลาเราทำกันบ้างแล้วหรือยังเริ่มต้นในการมีความเพียรในการกลับมาสำรวจตัวตาตัวเองเริ่มต้นในการทำความเพียรในการกลับมาแก้ไขสันดานทางกายวาจาและใจของตนเองจากสันดานทุจริตเปลี่ยนเป็นสันดานสุจริตเริ่มต้นในการทำสันดานแบบนี้กันแล้วหรือยังเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วหรือยังถ้าเปลี่ยนแปลงได้เตรียมตัวรอได้เลยวันหนึ่งผลของการเปลี่ยนแปลงนั้นจะกลับเข้ามาในชีวิตเราแน่นอนแต่ถ้าเราไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรเลยมันก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนเมื่อไม่มีอะไรเปลี่ยนก็ก้มหน้ารับชะตาชีวิตตัวเองแบบเดิมๆต่อไปเพราะเราไม่คิดจะพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไร วันนี้เราทำงานเช้าชามเย็นชามได้เงินเดือนเดือนละ 15,000 แล้วถ้าต่อไปเรายังคงทำงานเช้าชามเย็นชามมันก็จะได้เงินเดือนเดือนละ 15,000 แบบนี้ตลอดไปทั้งชีวิตจนวันตาย แต่ถ้าเราเปลี่ยนตัวเองใหม่พัฒนาตัวเองสร้างภาวะของความเป็นผู้นำมีทักษะในการใช้ชีวิตแสดงศักยภาพในการทำงานอย่างเต็มที่ให้เจ้านายเห็น วันนี้จากเงินเดือน 15,000 วันหน้ามันจะขยับไปเป็น 20,000 25,000 30,000 35,000 40,000 แล้วจากพนักงานธรรมดามันจะขยับไปเป็นหัวหน้ามันจะขยับไปเป็นผู้จัดการมันจะขยับไปเป็นผู้บริหารแล้ววันหนึ่งจะขยับไปเป็นเจ้าของกิจการได้ ทุกอย่างมันปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมดเราวางไว้ว่าทุกอย่างอนิจจังไม่เที่ยงเดินสู่ความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเสมอสิ่งใดไม่เคยมีมาในชีวิตเราเดี๋ยววันหนึ่งมันก็จะมีมาและสิ่งใดที่เคยมีมาแล้วในชีวิตเราเดี๋ยวมันก็จะสาบสูญหายจากชีวิตเราไป ดังนั้นอย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าทุกอย่างมันต้องอยู่กับเราไปตลอดจนวันตายเพราะวันใดวันหนึ่งข้างหน้ามันจะเดินสูญหายจากชีวิตเราไปก็ได้ จำไว้ทุกอย่างมีการเกิดปรากฏเดี๋ยววันหนึ่งก็ต้องเสื่อมปรากฏไปเช่นเดียวกัน